วันนี้นายหนูอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ก็แสดงท่าทีที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ต้องการฉีก MOU 43 โดยอ้างว่า MOU 43 ไม่ใช่มูลเหตุแห่งปัญหาของการสู้รบระหว่างไทยและเขมร ซ้ำยังอ้างว่าเป็นประโยชน์ในการเจรจาเขตแดนกับเขมร และยืนยันว่าไทยใช้แผนที่1ต่อ50,000 เป็นบรรทัดฐานไอตอแหล คุณรู้ไหมครับการที่เขมรเนี่ยมันอ้างสิทธิ์ในการบุกรุกไทยเนี่ยก็เพราะว่าเส้น1ต่อ2แสนใน MOU 43 นี่แหละครับที่ประเทศไทยยอมรับในการแนบกับ MOU ฉะนั้นเขมรเขาจึงไม่ได้มองครับว่าเขาล้ำแดนไทย แต่เขากำลังใช้สิทธิ์ของเขาในการเอาอธิปไตยของเขาคืนมา แล้วคุณจะไปเจรจาด้วย1ต่อ50,000 หรือว่าใช้ลีด้าได้ยังไง ในเมื่อรัฐธรรมนูญเขมรมันเขียนชัดเจนเอาไว้เลย ว่าเขตแดนไทยให้ใช้แผนที่1ต่อ2แสนเท่านั้น ฉะนั้นถ้าดูตามเส้น1ต่อ2แสนครับล้ำเข้ามาในไทยอย่างชัดเจน ถ้าจะเอาอย่างที่คุณอนุทินบอกเขมรมันจะยอมหรือมันเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ และทุกครั้งที่เรามีนโยบายในการยกเลิก MOU เขมรจะออกมาแถลงคัดค้านตลอด นี่เป็นข้อพิสูจน์ชัดว่า MOU เป็นประโยชน์กับเขมรในการเคลมประเทศไทย และเอกสารหลักฐานระหว่างประเทศที่สำคัญที่เขมรเอาไว้รองรับความชอบธรรมของตัวเองทำไมครับ ไม่มี MOU นี่เราจะคุยกันไม่ได้เหรอทำไมเรากับมาเลใช้1ต่อ50,000 ไม่เห็นจะต้องมี MOU กันเลย ก็คุยกันได้ ก็อย่างที่ผมบอกไงครับ MOU เกิดจากกระทรวงต่างประเทศไอ้สีหศักดิ์นี่แหละ ตัวดีที่กอด MOU เลยฉะนั้นการที่นายชัยชนกชิดชอบเนี่ยเคยพูดว่ากำลังหาช่องทางในการฉีก MOU มันเป็นเรื่องปาหี่ครับและที่สำคัญนะครับ ตราบใดที่มี MOU 43 อยู่ เราจะไม่สามารถสร้างกำแพงได้ครับ ต่อให้มีการตกลงกันได้ ก็ไม่มีทางสร้างกำแพงได้ เพราะมันเขียนชัดเจนครับว่าห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ครับฉะนั้นนายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยนายศรีศักดิ์กำลังทำร้ายประเทศไทยกำลังทำให้ทหารตายฟรี สร้างภาพไปกราบศพทหารไปเยี่ยมทหารไปตามแนวชายแดน หลักการที่ถูกคืออะไรครับ เราใช้กำลังทหารผลักดันเขมรออกไปจากเส้น1ต่อ50,000 รบให้มันสิ้นสภาพ แล้วเราก็สร้างกำแพง มันก็จะจบ แต่ทำไมมันถึงไม่อยากให้จบ ก็เพราะว่าผลประโยชน์ชายแดนไงครับ ถ้ามีกำแพงของเถื่อนจะไปยังไง เน็ตเถื่อนจะทำยังไง เห็นไหมครับ ล่าสุดมีการจับเครือข่าย สัญญาณโทรคมนาคมที่แอบลากไปเขมรก็นี่ไงครับ ถ้ายังมี MOU อยู่ไอ้พวกนี้ก็ลอยนวลได้ และไม่ใช่พวกมึงอ่ะที่มีผลประโยชน์อยู่กับเขมรเหรอ อีกหน่อยเรื่องสงบบ่อนตามตะเข็บชายแดนก็เปิดใหม่ ศูนย์สแกมเมอร์ก็เปิดใหม่ แล้วก็ใช้เงินเทาๆเนี่ยมาแบ่งกันระหว่างผู้มีอำนาจตามตะเข็บชายแดนข้าราชการทหารเลวๆ แล้วก็พวกมึงนี่แหละไอ้นักการเมือง ฉะนั้นที่เฉินจื้อบอกว่ามีรายชื่ออยู่ 1,000 คนครับ คุณก็ไปดูแล้วกันครับว่ามันจะเกี่ยวกับนักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองคนไหนบ้างไอ้พวกที่ไม่ยอมยกเลิก MOU เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิใจเทาเพื่อเทาหรือลูกกระโปงอเมริกาอย่างไอ้พรรคส้มเนี่ยหรือแม้แต่ไอ้ประชาธิโปกเนี่ยชอบอวดดีอวดฉลาดไปขึ้นเป็นสนธิสัญญาเนี่ยเห็นไหมครับมันสิ้นหวังจริงๆ